สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็ทีนี้เรามาพบกันต่อนะครับกับล้อแฟชั่นตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นล้อแฟชั่นลาย ที อี สามสิบเจ็ดนะครับเป็นล้อขอบสิบแปดนะครับสเปคหกรูนะครับหนึ่งร้อยสิบสี่นาวาร่านะครับผมดูปุ๊บผมรู้เลยนะครับเอาไม้บรรทัดมาวัดยังได้เลยนะครับตัวนี้เป็นล้อใส่นิสสันนาวาร่านะเป็นล้อขอบสิบแปดนะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นสเปคหกรูหนึ่งร้อยสิบสี่จุดสามนะครับฟังดูคุ้นๆไหมถ้าเกิดว่าห้ารูที่ standard ทั่วไปมันก็คือ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม หกรู standard ทั่วไปมันคือ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ด แต่นี้มันคือหกรูหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับพูดง่ายๆคือหกรูเล็กนะครับมันจะมีแค่รถรุ่นเดียวที่ใส่คือนาวาร่ากับเทอร่าเท่านั้นนะครับล้อตัวนี้ทำมาเพื่อใส่นิสสันนาวาร่ากับเทอร่านะนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อนะนะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแฟชั่นนะครับเป็นล้อขอบสิบแปดนะครับความกว้างอยู่ที่เก้านิ้วครึ่งนะครับความกว้างเก้านิ้วครึ่งนะออฟเซ็ตตัวนี้อยู่ที่ยี่สิบห้านะครับเป็นล้องานทั่วไปนะครับล้องานทั่วไปนะนะครับลูกค้าท่านใดมองหาล้อใส่รถนิสสันนาวาร่านะครับพวกรถตัวเตี้ยนะครับก็เอาล้อแนวนี้ไปใส่นะครับให้มันดูเต็มๆยื่นๆหน่อยนะครับกำลังสวยนะครับรับล้อที่ร้านเราไปใส่ได้นะครับล้อเปล่าผมขายให้หลักพันนะครับราคาไม่แพงของเก่าเรารับเทิร์นด้วยนะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับผมฝากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ